สวัสดีจ้า มาเข้าครัวกันนะคะ วันนี้มีอะไรจะทำเยอะแยะเลยจ้ะ อ้าว มีคนจาม อ่า อันนี้คือเห็ดที่เราหามาได้นะคะ ก็เห็ดผึ้งหลากหลายอย่างนะคะ เห็ดทุกดอกทำความสะอาดเราก็จะผ่า ผ่านะคะ ดอกเล็กดอกน้อยผ่า ส่วนที่มีหนอนมีอะไรหอมไม่เอาเลยนะคะ เลือกเอาแต่ที่ที่เขาสะอาดนะ รวมกันเลยนะ เห็ดสามผึ้งเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวกำลังต้มน้ำอยู่ค่ะ เป็นเตาของคุณแลมโบ้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นหม้อใหญ่ เตานี้มันจะดังหน่อย เพราะว่ามันมีเครื่องดูดอากาศนะคะ หอมก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่มากหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ล้างออก จากนั้น เราก็นำเห็ดมาใส่นะคะ เดือดแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นฟองแบบนี้ เราตักฟองออก หรือไม่งั้นก็จะต้องเอาไปล้างน้ำเย็นนะคะ อันนี้หอมต้มครั้งเดียวก็คือเทล้างน้ำเย็นเลยจ้ะ ต้มให้สุกนะคะ อันนี้คือน้ำเย็นในก๊อกเลยนะคะ ล้างน้ำเย็น แต่อันนี้นะคะ เห็ดที่เราต้มล้างด้วยน้ำเย็นนอกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาชิมดูนี่นะคะ เราจะผ่าเข้าทุกดอกเลย ดอกเล็กดอกใหญ่ผ่าหมด อืม ความเค็มพอดีเลยจ้ะ ให้น้ำเขาสะเด็ดค่ะ ก็แพ็คใส่ถุง ไม่ไม่ยุ่งยากอะไร เราก็ตักเอาเฉพาะที่เราจะทำทานครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะ เราไม่ได้ใส่รวมกันค่ะ อืม อร่อยจ้ะ นี่ ดูค่ะ อืม จะต้องดูแลแอปเปิลด้วยพี่น้อง แล้วก็จะทำอาหารด้วยจ้ะ ลงไปเก็บมะเขือเทศในสวนมาจ้ะ ตำส้มตำนะคะ มะละกอกึ่งสุกวันก่อนจ้า ทอดหมูสามชั้นเค็ม ขนมจีนจ้ะ เห็ดต้มของเรานะคะ สามารถทานด้วยกันได้เลย ทานกับแคบหมูก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เลือกที่จะทานกับหมูสามชั้นเค็ม เดี๋ยวมาทานไปพร้อมๆกันพี่น้อง จะทานให้ชมสักคำสองคำนะ เพราะว่าจะต้องทำแอปเปิลด้วย คุณเลมโบ้จะทานแอปเปิลแพนเค้ก อืม ตำปลาร้าอย่างเดียวนะคะวันนี้ ใส่ชุดนอนแล้วด้วยจ้ะ อืม อร่อยมากจ้ะ อย่าถามเลยนะคะว่าเวลาไหน <laughs> เวลาที่หิวจ้ะ อืม อืม ขาปั้นๆ อืม ไปกันได้สวย คุณลัมโบอยากจะได้อบซะแล้ว เดี๋ยวจะไป หาใหม่ อืม อร่อยมากจ้ะ ทอดกรอบ เป็นการระบายมะละกอใกล้จะสุก ทานอิ่มแล้วเราก็มีมะละกอสุก นี่คือ ลูกเดียวทานได้ทั้งมะละกอสุกแล้วก็ตำส้มตำจ้ะ ชีวิตคนต่างแดนพี่น้อง บ้านเราก็อยู่หัวไร่ท้ายทุ่งขอกันกินได้อยู่เมืองนอกแพงมากจ้ะ ถ้าเป็นมะละกอไทยนะคะ เพราะมันมาไกลเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะพี่น้องจ๋าแล้วเดี๋ยวจะรวบรัดขั้นตอนไปดูในการทำแพนเค้กหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า äppelpannkaka นะคะ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อันนี้แพ็คเห็ด เตรียมเอาเข้าตู้แช่ไว้ก่อนจ้ะจากนั้นเดี๋ยวมาดูแอปเปิลกัน ตอนนี้กำลังทำเอ่อ äppelpannkaka หรือว่า เอ่อแอปเปิล แพนเค้กนะคะ เนยค่ะ ในส่วนผสมไม่มีอะไรมากนะคะใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะน้ำตาลนิดแล้วก็เกลือหน่อยนมไข่แล้วก็ ผงผงฟูนะคะ น่าทานไหมคะ หอมมากจ้ะ ตอนนี้อยู่ในชุดนอนแล้วนะคะ จะดูหนังฟังเพลง <laughs> ดูหนังกับคุณเลมโบ้ค่ะ คุณเลมโบ้กำลัง อยู่หน้าทีวีกับเจ้าขี้เหร่เดี๋ยวมาชิมสักนิดนึง อร่อยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ ถนอมแอปเปิลหลากหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้กำลังอบอยู่นะคะ แล้วก็ ต้มน้ำเพื่อจะดองค่ะ แต่เดี๋ยวให้ดูไปตามขั้นตอนเนาะ ตอนนี้ก็มาทำแพนเค้กกันก่อน เดี๋ยวไปนั่งทานหน้าทีวี แพนเค้กหรือว่า pannkaka เวลาทำไม่ใส่ผลไม้ คุณเลมโบ้เขาก็จะทานกับแยม ลิงอนค่ะ เขาก็จะทำแยมสดนะคะ เขามีส่วนผสมของเขา แยมสดก็คือทำแล้วทานได้เลยจ้ะ แต่ถ้าเราผสมแอปเปิลแบบนี้ก็คือ รสชาติมันได้ละสำหรับผักกาดหอมนะ แต่คุณเลมโบ้เขาก็อาจจะทานกับแยมจ้ะ ไข่ฟองเดียวเองนะคะ สีอย่างกับไข่เจียวเลย ทำก็ประมาณสี่แผ่นนะคะ เดี๋ยวจะทาน หน้าทีวีคนละแผ่นตอนกลางคืนนี้แหละ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ทานกับกาแฟคนละชิ้นจ้ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ กรอบๆหอมแป้งนะ อม เอ่อ อมเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยกับแอปเปิ้ลจ้ะ จานนี้เอาไว้พรุ่งนี้ค่ะ ทำอีกแผ่นหนึ่ง ปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเปิลพันคอกะหรือว่าแอปเปิลแพนเค้กของเราจ้ะ กุลิมโบบอกว่าเดี๋ยวทานตอนนี้กำลังติดหนังอยู่จ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของแอปเปิลดองกัน อันนี้ต้มน้ำใส่เกลือนะคะแล้วก็ น้ำส้มสายชูจ้ะ ก็ดองแบบว่า เหมือนเราดองทั่วไปทางบ้านเรา ปล่อยน้ำไว้ให้เย็นนะคะ อันนี้ได้แล้วน้ำพอดีแล้วค่ะอันนี้ขาดไปนิดนึงเพราะว่าหอมมาเทล้างก่อน ล้างแอปเปิลที่เราขวานแช่เกลือแล้วเราเอาน้ำส้มสายชูที่เราต้มใส่เกลือใส่ น้ำตาลไปนิดนะแล้วก็เอามาล้างค่ะ มันก็เลยไม่พอเดี๋ยวจะต้มใหม่แล้วก็มาเติมอันนี้นะคะส่วนอันนี้ได้แล้ว ก็จะ ใช้พลาสติกนะคะเพราะว่าความเปรี้ยวมันจะได้ไม่ดูดไอ้ยางตัวนี้ค่ะ เก็บ ไว้ อยากกินเปรี้ยวกินหวานใครไปใครมาก็ได้ชิมจ้ะ แอปเปิลดองเหมือนหน่อไม้บ้องดองเลย <laughs> บ้องหน่อไม้ดอง ตอนนี้กำลังต้มน้ำเกลืออีกหม้อหนึ่งกว่าจะเย็นแล้วมาเทนะอันนี้เราก็พักเอาไว้ก่อนในเรื่องของ เอ่ แอปเปิลแพนเค้กแล้วก็ดองนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูแอปเปิลที่เรากำลังอบอยู่นะคะ จ้ะอันนี้เป็นเตาเล็กนะคะ เตาแต่ละเตาก็คือมีทั้งหมดห้าชั้นนะคะ เตาเล็กนะ อันนี้หนึ่งเตา อันนี้เตาใหญ่นะคะ เตาใหญ่ห้าชั้นเหมือนกันจ้ะ กำลังอบอยู่นะคะ เตาที่สอง อันนี้ก็เป็นเตาใหญ่จ้ะ เตาที่สามนะคะ ห้าชั้น อันนี้ก็เป็นเตาที่สี่จ้ะ เราไม่ได้เสียบในปลั๊กเดียวกันนะคะ กระจายกระจายไปเพราะว่าเราจะต้องอบเขาไว้ทั้งทั้งคืนจ้ะ ส่วนนี้เป็นน้ำเกลือที่เราต้มนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยไว้ให้เย็นจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อในเรื่องของแอปเปิลนะคะ คลิปยังไม่จบบริบูรณ์จ้ะ แต่ว่าคืนนี้ขอไปนั่งทานแพนเค้กกับคุณเลมโบ้ก่อน คุณเลมโบ้กำลังจะทำแยม สดของเขานะคะ มาพบกันในวันรุ่งขึ้น แต่ก็เป็นค่ำเหมือนกันพี่น้องกว่าจะได้มาทำคลิปให้พี่น้องชมจ้ะ นี่ก็คือแอปเปิลดองนะคะ ปรากฏว่าเปรี้ยวแล้วก็ทานได้ โอ้โห อร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมกัน อู้ ดูค่ะ อือหือ อืม หืม เดี๋ยวจะบอกว่าเหมือนอะไร เหมือนฝรั่งดองเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่เปรี้ยวมาก มันจะออกรสหวานหวานหอมๆ เราก็ได้แอปเปิลดองไว้ทั้งสี่กระปุกเลยนะคะ คุณเลมโบมาชิมบอกอร่อย แกบอกว่ามันเปรี้ยวแล้ว เอาเข้าตู้เย็นไหม บอกมีตู้เย็นให้ใส่เหรอ <laughs> บอกเอาตั้งไว้แบบนี้แหละ ให้มันเปรี้ยวไปตามกาลเวลาของมัน อร่อย พี่น้องจ๋า แอปเปิลดองนะคะ ทีนี้แอปเปิลอบของเราก็แห้งเสร็จเรียบร้อยจ้ะ หอมก็เข้าดงเข้าป่า คุณเลมโบ้ก็ คอยพลิกคอยปรับไฟให้ เดี๋ยวมาดูแอปเปิลที่เราอบนะคะ แล้วก็มาเก็บใส่ภาชนะเขาจะได้กรอบๆค่ะ เตาใหญ่ หนึ่งเตาก่อน เตาที่สองนะคะ สองเตาสิบชั้นจ้ะ เตาเล็ก เตาที่ อันนี้ก็เป็นเตาที่สามนะคะ แต่อันนี้เตาเล็ก เตาที่สองจ้ะ รวมทั้งหมดก็ยี่สิบชั้นนะคะ จากนี้เดี๋ยวเรามาดูความกรอบเขาก่อน แบบนี้เลยนะคะ อือหือกรอบแล้วซุยเลยค่ะ อืม เตาเล็ก มาดู เหมือนขบเคี้ยวขนมเลย อืม เดี๋ยวขออนุญาต แกะออกจากเตา ก่อนนะคะ นี่นะคะ ความกรอบระดับนี้เลยพี่น้องจ๋า เวลาเคี้ยวนะมันซุยเลยล่ะ อืม เราก็ เราก็จัดใส่ขวดนะคะ ขวดที่เราล้างสะอาดหรือว่านำไปต้มน้ำร้อน มันก็จะได้เก็บรักษาได้นานๆจ้ะ ก็ทำไว้เยอะแล้วล่ะ อันนี้ก็ทำให้ชมไปตาม ขั้นตอนเนาะในคลิปนี่แหละ คิดถึงกล้วยฉาบบ้านเราเลยนะ กรอบๆ บางครั้งนำเอาติดรถไปด้วยเวลาไป ไปนอกบ้านนะ เพราะว่าหอมเป็นคนเมารถจ้ะ บางบางวันหมดนะคะ มันเพลินนะจ๊ะ แล้วเราเป็นคนท้องหนักด้วย โอ้โห ทานนี่เข้าไปก็คือ สบายท้องดี อันนี้ก็เป็นขวดของ แอปเปิล บดนะ แอปเอ้ยเป็นขวดของ เอ่อโพตอติสมูดก็คือ มันฝรั่งบด ขวดมันฝรั่งบด ก็จัดใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอปเปิลอบของเรานะคะ ก็ วันนี้ก็มีแอปเปิลดองนะคะ ลูกแพรอบด้วยนะคะแอปเปิลลูกแพรนี่คืออบไว้ก่อนแล้วนะ อันนี้หอมก็เลยเอามาวาง จัดคลิปซะหน่อย ค่ะ ปีนี้เราก็ได้แปรรูปผลไม้เอาไว้กินนอกเหนือฤดูกาลนะคะ ไว้แบ่งปัน ด้วยจ้ะ ลูกแพรนี่เขาจะรสชาติคล้ายๆกับ กล้วยเล็บมือนางอบนะ มันหอมแล้วก็หวานค่ะ ส่วนแอปเปิลอบก็เหมือนที่ชิมให้ชมนะ คือเหมือนฝรั่งดองเลยพี่น้อง เหมือนจริงๆ จบคลิปแล้วก็คงจะต้องจัดเป็น ชามนั่นแหละ ก็คือการถนอม พืชผักผลไม้เอาไว้กินนอกเหนือฤดูกาลนะคะ ใครไปใครมาได้ชิมแน่นอนจ้ะ แวะมาหาปลาร้าของเรานะ หอมมาก พี่น้องหอมจริงๆค่ะ นี่ คือเอา ปลายช้อนแตะนิดนึงว่ามันไม่ไม่เน่าไม่โตก็ถึงโอเคละถึงเกลือจ้ะ แล้วก็มีเชอร์รี่ แช่ในน้ำเชื่อมนะคะ เชอร์รี่บ้านของโทเบจ้ะ แล้วก็แบ่งให้ลูกๆไปครบแล้ว อันนี้ก็เอาไว้กินไว้ต้อนรับพวกเขาลูกหลานมาก็ได้กินเนาะ เขาก็ภูมิใจนะ ว่าเออเราเก็บมาแล้วก็ไม่ได้ทิ้งขว้างค่ะ แถมยังแปรรูปได้แบ่งปันกันด้วยจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า